สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการทำสื่อสวยๆแบบนี้กันนะครับ อย่างเช่นคลิปนี้เราทำเป็นลักษณะของจำนวนปริมาณเต่าทะเลนะครับ ว่าในปีแต่ละปีจะมีเต่าประมาณกี่ตัวกันนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่เข้าใจเทคนิคนี้เราต้องมาวาดเต่าทีละตัวแล้วก็เรียงกันใช่ไหมนะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องอย่างนั้นเลยนะครับ เราสร้างเป็นกราฟ แต่ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจเทคนิคอย่างนี้นะครับ เราไม่มีไอเดียแบบนี้ ส่วนใหญ่เราก็จะนำเสนอกันประมาณกราฟด้วยประมาณนี้กันใช่ไหมครับ ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ แต่ถ้าเราทำแบบนี้ได้เป็นยังไงครับ ความสนใจของตัวสื่อก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้น วิธีทำง่ายมากเลยครับ นะฮะเราไม่ต้องไปนั่งวาด เต่าทีละตัวอย่างนี้นะ เห็นไหมก็จะเป็นลักษณะกราฟนะครับ ไป new slide ขึ้นมาเลยครับ จากนั้นไปที่คำว่าแทรกครับ กดรูปแผนภูมิ เลือกแผนภูมิที่เป็นคอลัมน์นะครับ เป็นแนวตั้ง นะครับ ตัวนี้สาธิตเป็นแนวตั้งก่อนนะครับ กดตกลงครับ คราวนี้เราแผนภูมิแล้วต้องการให้เหลือข้อมูลชุดเดียวครับนะครับ ลบกลุ่มที่ 2 ออกเลย ชุดที่ 2 ลบชุดที่ 3 ออกฟึบเหลือชุดเดียวแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ ใส่ตรงนี้สวยๆหน่อยครับ ประเภทเป็นปีพศแล้วกันนะครับ 2560นะครับ ประมาณ สาธิตเป็น 3 ปีแล้วกันนะครับ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มท่านก็ใส่ได้เลยนะครับ ตรงชุดข้อมูลตรงนี้นะครับ คิดเลยว่าปีนี้มีกี่ตัว สมมติเต่ามี 20 ตัว นะครับ ปีที่ 61 มี 40 ตัว ปีที่ 62 มี 63 ตัว แล้วก็ปีที่ 63 มี 95 ตัว สมมตินะครับ ประมาณนี้ก่อน เราได้ชุดข้อมูลมานะครับ เห็นไหมกราฟมันก็จะเฉลี่ยให้เราเอง แล้วก็ปิดไปครับ ปิดไปนะครับ จากนั้นก็จะเจอหน้านี้ใช่ไหมฮะ กดที่ปุ่มบวกครับ ติ๊กออกให้หมดครับ ให้เหลือแต่แกนไว้ อย่างนี้นะครับ ก็จะสวยนะครับ ถ้าฝั่งนี้เราไม่ชอบ เราสามารถคลิกได้อีกนะครับ แล้วก็กดเฉพาะแกนตรงนี้นะครับ เรากดปุ่ม delete ออกไปได้เลย คลิกใหม่ให้โดนก่อนครับอย่างนี้ แล้วก็ delete เรียบร้อยครับ เราก็จะเหลือแกนฝั่งเดียวอย่างนี้นะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ จากนั้นเสร็จเราก็เลื่อนไปตำแหน่ง นิดนึง จากนั้นเราก็ไปเอาเต่ามาครับ แทรกรูปภาพจากอุปกรณ์เป็นเจ้าเต่ามานะครับ คราวนี้เราจะเอาเต่ามาใส่นะครับ ในกราฟวิธีการก็ทำเหมือนง่ายๆครับ คลิกขวาคัดลอกเต่าก่อนครับ คัดลอก คราวนี้มาคลิกที่กราฟครับ คลิกที่กราฟให้โดน 4 ตัวเลยเห็นไหมครับ จะดูจุดครับ จะต้องมีทุกอัน จากนั้นไปที่แท่งสี ถ้าแท่งสีนี่ใครหายนะครับ ก็เพียงแค่คลิกขวาหาคำว่าจัดรูปแบบชุดข้อมูล นะครับ ก็ไปที่แท่งสี ไปเลือกคำว่าเติมรูปภาพหรือพื้นผิวปุ๊บ ถ้าไม่ขึ้นเป็นรูปเต่าก็กดคีย์บอร์ดก่อนนะครับ กดคีย์บอร์ด เจ้าเต่าก็จะมาแทนตรงนี้ ใกล้เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เต่าเป็นแค่1ตัว นะครับ เราจะทำยังไงให้มันได้อัตราส่วนเหมือนรูปนี้นะฮะ ก็ไม่ยากครับ ก็ ขออนุญาตคลิกใหม่ โอเคนะครับจากนั้นเราก็ไปที่คำว่า กองซ้อนและจัดมาตราส่วนกับปุ๊บนะครับตัวนี้มันจะเต็มเลยฮะเพราะอัตราส่วน1ต่อ1อยู่ครับเราต้องใส่ 10 หรือ 20 ก็ได้แล้วแต่เราก็คำนวณดูเป็นไงครับเต่ามาแล้วเห็นไหมครับเสร็จแล้วครับสีสวยๆโดยการใช้กราฟิกแบบนี้นี่สังเกตดู20 ก็มี2ตัวเพราะเฉลี่ยตัวละเท่าไหร่ครับตัวละ10ที่เราใส่ นะครับ ตัวละ10มันก็เลยเฉลี่ยมาให้เรานะครับ เฉลี่ยมาให้เรา เป็นตัวละ10ใช่ไหมฮะเนี่ยตัวละ10นะครับ นะฮะมันก็เลยเฉลี่ยให้เรา นะครับอันนี้40ตัว อันนี้ก็เป็น63ตัวเห็นไหมมันจะตัดเต่าปริมาณเท่าที่คำนวณเลยครับอันนี้95ตัวก็จะเหลือครึ่งหนึ่งเห็นไหมฮะเป๊ะมากๆนะครับเราสามารถมาเปลี่ยนกราฟข้อมูลทีหลังได้หมดนะครับเต่าก็จะเฉลี่ยไปใหม่ นะครับไม่ต้องสร้างใหม่นะครับวิธีเปลี่ยนกราฟทำใหม่ก็คลิกที่ตัวกราฟเห็นไหมครับเมนูนี้ก็จะขึ้นมานะครับอยู่ที่แท็บออกแบบก็แก้ไขข้อมูล เราสามารถเปลี่ยนได้อย่างนี้อาจจะเปลี่ยนเป็น65ตัวสมมตินะครับ65แล้วก็ ปุ๊บเห็นไหมฮะตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาอัตโนมัติเลย เยี่ยมไหมครับง่ายมากนะครับที่เหลือเราก็มาใส่สีแต่งรูปแบบนี้กันนะครับอีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะได้สีสวยๆมาแล้วนะครับ โดยใช้เทคนิคง่ายๆไม่ต้องมานั่งเรียงเต่าให้เสียเวลานะครับคลิปนี้ก็หวังว่าคงมีประโยชน์มากๆเลยแหละครับในการทำสื่อสวยๆนะครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ